หยุดไปหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับโดนโควิดไปสองระลอกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับไม่ได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ได้ติดตามเลยนะครับต้องขออภัยนะครับคลิปนี้นะครับมาเริ่มกันใหม่ต่อกันใหม่นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับสมาชิกถามผมมาว่านะครับลูกแก้วกับลูกเหล็กครับใช้ลำแบบไหนเหมาะสมมากที่สุดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับคล้ายๆกับจดกันลืมผมเคยเกริ่นไปหลายๆครั้งแล้วนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับผู้สมาชิกที่ถามมานะครับ ไปดูนะครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvc Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvc Gas นะครับพี่ครับ ก็ตามหัวคลิปที่บุจั่วไปครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับโควิดสองระลอกนะครับเลยไม่มีเวลาจะทำคลิปให้กับผู้สมาชิกครับว่า ก็ต้องกระจายหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ถามที่ผมกลัวจั่วตามหัวคลิปนะครับว่านะครับลูกแก้วกับลูกเหล็กนะครับเราจะใช้ลำกล้องแบบไหนให้มันถูกต้องและเหมาะสมมากที่สุดนะครับเกริ่นเมื่อครั้งก่อนและกันนะครับผมบอกว่านะครับการทำลำกล้องของเรานะครับการลำกล้อง อาร์ Pvc Gas ของเรานะครับผู้ชมครับเราต้องคำนึงด้วยนะครับว่าว่าเราจะสั้นจะยาวมันต้องเหมาะสมกับตัวท่อรังเพลิงด้วยนะครับท่อรังเพลิงครับผมบอกแล้วว่า ผมบอกแล้วว่าเมื่อก่อนนะครับท่อรังเพลิงนะครับ มันเริ่มจากบางท่านก็ใช้ท่อนิ้วนะครับนิ้วสองนะครับแล้วก็นิ้วครึ่งแล้วก็สองนิ้วนะครับผู้ชมครับส่วนมากที่ทำกันนะครับแล้วความสั้นความยาวของท่อรังเพลิงมันจะไม่เท่ากันนะครับผู้ชมครับแล้วทีนี้ท่อรังเพลิงความยาวมันไม่เท่ากันแล้วนะครับลำหรือว่าเราที่เรามาใช้ครับสั้นยาวมันก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับมันอยู่ความขนาดความเหมาะสมของท่อรังเพลิงด้วยนะครับพี่ครับเราว่าเราจะทำเรายาวหรือว่าเราสั้นนะครับพี่ครับแล้วทีนี้นะครับลูกแก้วกับลูกเหล็กครับลำที่เรามาใช้มันก็แตกต่างกันด้วยนะครับพี่ครับไม่ใช่ว่านะครับเราใช้ ท่อรังเพลิงพูดถึงว่า ท่อรังเพลิงเอานิ้วครึ่งแล้วกันนะครับนิ้วครึ่งความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับเราใช้ลูกแก้วกับลูกเหล็กระยะความยาวนะครับของลำของท่อ ของของลำนะครับของเรากระสุนนะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกคิดว่าแปดสิบตลอดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วผมจะอ้างอิงจากท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ <coughs> ที่มาใช้ท่อรังเพลิงทำเป็นท่อรังเพลิงครับแล้วลำหรือเรานะครับที่เรามาใช้นะครับ ถ้าเป็นลูกแก้วกับลูกเหล็กครับความสั้นยาวของท่อมันจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเป็น ท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับใช้ท่อนิ้วครึ่งนะครับนะก็ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับนะหกสิบห้าเซนก็ได้ครับอ่ะเจ็ดสิบเซนก็ได้หรือว่าแปดสิบเซนก็ได้ครับอ่ะถ้าเกินยาวกว่านั้นมันจะไม่จะไม่ smooth กันนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ระบบของเราด้วยว่าเราจะใช้แบบกึ่งอัตโนมัตินะครับหรือว่าบอดวาล์วหน้าหลังหรือว่าเป็นวาล์วออโต้นั้นเราต้องไปดูด้วยเลยกันครับว่าผมทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับว่าเราใช้ ลำเรานะครับแล้วก็ ขนาดของท่อรังเพลิงเท่าไหร่ต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ผมเคยทำคลิปไปแล้วก็ผมชีวิตก็ย้อนดูคลิป ต่างๆไปแล้วกันนะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็นท่อที่ใช้กับลูกแก้วครับลูกแก้ว ขนาดท่อสามสิบเซนนะครับ ก็ เราจะใช้ มามาใส่ลูกแก้วครับลูกแก้วเราไปใช้กับ อย่างน้อยนะครับมันต้องอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับสำหรับท่อรังเพลิงความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับเราต้องใช้เราความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนต่ำสุดนะครับเพื่อไปครับเจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบห้าเซนหรือว่าแปดสิบเซนหรือว่าแปดสิบห้าเซนแต่ห้ามเกินเก้าสิบเซนนะครับเพราะลูกมันจะล้านะครับเพื่อไปครับแล้วทีนี้ มาเข้าประเด็นแล้วกันครับฝอยไปเยอะ <laughs> ไม่ได้พูดมานานนะครับลูกแก้วกับลูกเหล็กครับเราที่เราใช้นะครับเราใช้เราแบบไหนบ้างลำแบบไหนบ้างนะครับลูกเหล็กนะครับนะลูกเหล็กมันเหมาะกับท่อที่เป็น ท่อเหล็ก นะครับลูกเหล็กต้องต้องเหมาะกับเหล็กนะครับหรือว่าอลูมิเนียมนะครับหรือว่าทองแดงนะครับมันจะเหมาะเราไปใช้ท่อ พี วี ซี เป็นลำในไม่ได้ครับเพราะว่า ลูกเหล็กนะครับมันจะความหนาแน่นของมันมันจะเยอะกว่านะครับพอไปเจอท่อ พี วี ซี ครับเป็นไปเลยครับมันจะลื่นไม่ไหลความลื่นไหลของมันมันจะไม่ลื่นไหลครับทำให้มันลูกมันวิ่งฝืดนะครับทำให้ไม่ลูกมันวิ่งวิ่งไม่ไกลแล้วก็มันวิ่งเป๋ซ้ายเป๋ขวาขึ้นบนลงล่างนะครับมันเลย ไม่จับจุดมันไม่ตรง มันจะไม่แม่นไม่ตรงเป้านะครับพี่ครับ ท่อลูกเหล็กนะครับเหมาะสมมากที่สุดก็คือใช้กับท่อ เหล็กอลูมิเนียมทองแดงนะครับพี่ครับมันจะเหมาะสมที่สุดท่อ พี วี ซี จะไม่เหมาะสมนะครับและต่อไปลูกแก้วนะครับพี่ครับลูกแก้วจะเป็นแปดมิลหกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสองมิลหรือว่าสิบหกมิลนะครับท่อใดที่เราใช้ครับมันความเหมาะสมของมันก็คือเราต้องใช้ท่อ พี วี ซี เท่านั้นนะครับเพราะว่า ทำไมถึงเป็นผมพูดว่าไอ้เหมาะสมกับท่อ พี วี ซี นะครับถ้าเราใช้ลูกแก้วนะครับแล้วไปใช้เราที่เป็นอลูมิเนียมครับ ลูกแก้วนะครับนะ ถ้าโดนของแข็งครับมันจะกระเด้งจะกระดอนนะครับนะทำให้มันพอพุ่งออกไปปุ๊บนะครับถ้าเราใช้ท่อเหล็กท่ออลูมิเนียมหรือว่าท่อทองเหลืองครับไปเจอของแข็งครับ ลูกแก้วมันจะกระเด้งกระดอนมันทำให้ปิวเพซ้ายเพขวามันไม่เสถียรนะครับเลยมันไม่ตุ้งมันไม่ปงมันมันจะไม่พุ่งนะครับไอ้เข้าเป้านะครับ ลูกแก้วนะครับมันจะเหมาะสมกับท่อ พี วี ซี มากกว่านะครับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ พี วี ซี มันจะเหมาะกับลูกแก้วได้ดีที่สุดนะครับลูกเหล็กนะครับเหมาะกับท่อเหล็กท่ออลูมิเนียมแล้วก็ท่อทองแดงจะเหมาะสมนะครับแต่มันไม่เหมาะสมกับท่อ พี วี ซี ลูกแก้วนะครับมันจะเหมาะสมกับท่อ พี วี ซี เท่านั้นนะครับมันไม่เหมาะสมกับท่อเหล็กท่ออลูมิเนียมแล้วก็ ที่เป็น ท่อทองเหลืองนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ ก็จะห่างหายไปหนึ่งเดือนนะครับมาเป็นจอดกันลืมให้กับผู้สมาชิกนะครับผู้สมาชิกบางท่านยังลืมนะครับหรือว่าสมาชิกใหม่ๆที่ถามผมมานะครับวันนี้ก็เอามาทำ คลิปวิดีโอให้กับผู้สมาชิกอธิบายให้เข้าใจเป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับแล้วก็คลิปที่ค้างอยู่ก็มีหลายๆคลิปเหมือนกันนะครับผู้สมาชิกก็ติดตามคลิปหน้าด้วยกันนะครับว่าผมจะมีคลิปตัวไหนมาเสริมให้กับผู้สมาชิกได้ติดตามอีกนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ